สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะเหมือนเดิม เรายังอยู่ในเรื่องของบริษัท Tesla นะครับ แล้วก็นวัตกรรมตัวใหม่สำหรับบริษัท Tesla นี้ คราวนี้ที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของรถกระบะไฟฟ้า นึกออกไหมครับ ที่เรียกว่า Cybertruck Cybertruck เป็นรถกระบะนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าที่ทางบริษัท Tesla เนี่ยได้เปิดตัวนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า ที่งาน Tesla Design Studio ที่ลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนียนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตัว Cybertruck เนี่ยนะเป็นการปฏิวัติโฉมใหม่เลยนะครับของวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรถกระบะหรือรถรถปิกอัพ เพราะว่าถ้าเราไปลองดูนะฮะว่ารถกระบะเนี่ยไม่ว่าจะผลิตมารุ่นไหนรุ่นไหนกี่ปีแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะรูปทรงเนี่ยคล้ายๆกัน แต่รถ Cybertruck ที่ทาง Tesla เนี่ยนำออกสู่นะฮะสาธารณชนครั้งแรกเนี่ยเป็นการพลิกโฉมเลย เพราะรูปร่างหน้าตานี่มีการเปลี่ยนไปอย่างอย่างมากเลย ทีนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างออตอนนี้นะครับทางบริษัท Tesla ยังไม่ได้ผลิตรถ Cybertruck มานะครับเพื่อจำหน่ายก็จะมีรถต้นแบบเท่านั้น แต่ก็จะมีการประมาณว่าขนาดของรถยนต์ Cybertruck นะครับรถความยาวนะครับประมาณ ห้า เมตร กว่าๆมีความกว้าง สอง เมตรนะครับแล้วก็มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร มีระยะฐานล้ออยู่ที่ สาม เมตรนะครับสามเมตรกว่าๆ สามจุดแปด เมตรนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นด้านหลังนะครับสำหรับ บรรทุกสิ่งของเนี่ยจะมีความกว้างอย่างน้อยก็อยู่ที่ระหว่าง หกสิบถึงหกสิบห้า นิ้วนะครับ ทีนี้การผลิตรถยนต์ Cybertruck ของตัว Tesla เนี่ยบริษัท Tesla ก็จะใช้ตัว Giga Press นะครับซึ่งเป็นเครื่อง Die Casting นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็จะใช้มีขนาดเท่ากับ แปดพัน ตันนะครับแล้วก็สามารถที่จะผลิตตัวแชสซีนะครับหรือว่าตัว body ของตัวนะของตัวรถยนต์ Cybertruck เนี่ยได้นะครับด้วยการหล่อเพียงครั้งเดียว ล่าสุดทางบริษัท Tesla ก็บอกว่าจะสามารถผลิตแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็คือปีหน้านั่นเอง ทีนี้ในสเปคของตัว Cybertruck นี้ทาง Tesla ก็คาดว่าจะผลิตออกมา สาม รุ่นก็คือรุ่นที่ใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับซึ่งเป็นรุ่นธรรมดาพื้นฐาน กับรุ่นที่มีมอเตอร์ สอง ตัว Dual Motor กับรุ่นที่ใช้มอเตอร์ สาม ตัว ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนั่นเอง โดยถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์รุ่นเดียวนะครับใช้มอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยก็จะขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ถ้าใช้มอเตอร์สองหรือสามตัวก็จะขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อ โดยถ้าเป็นมอเตอร์เดียวนะครับใช้มอเตอร์เดียวจะมีอัตราเร่งนะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยกว่า จุดห้า วินาที แล้วก็ในการระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จไฟแบตเตอรี่เต็มครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับสามารถที่จะลากจูงนะครับมีน้ำหนักลากจูงอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ตัน ทางบริษัทเทสลาตั้งราคาขายเอาไว้สำหรับรุ่นนี้ก็ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสามแสน ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท อันนั้นเป็นตัวสเปคคร่าวๆนะครับ แต่สิ่งที่เราควรจะสนใจนะครับสำหรับ ดร.กอล์ฟเรื่องเยอะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ Cybertruck เนี่ยนะครับการออกแบบเนี่ย นะครับคุณอีลอน มัสก์บอกว่าได้ แรงบันดาลใจนะครับมาจากภาพยนตร์ นะครับก็มีภาพยนตร์เรื่อง Blade Runner กับภาพยนตร์เรื่อง นะครับ James Bond นั่นเองนะครับโดยเป็นเจมส์บอนด์ในตอนเรื่อง The Spy Who Loved Me ในเจมส์บอนด์นะครับก็จะใช้นึกถึงรถ Lotus Esprit ก็ได้แรงบันดาลใจจากนะครับสองภาพยนตร์สองเรื่องนี้นะครับในการที่จะออกแบบตัวรถ Cybertruck เพราะฉะนั้นตัวรถ Cybertruck เราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็น ไม่ใช่มีความโค้งมนนะครับแต่จะลักษณะเป็น เป็นเหลี่ยมนะครับเป็นมุมโดย นะครับตัวโครงสร้างเนี่ยจะสร้างแบบ Unibody ก็คือเป็นโครงสร้างเดี่ยวเลยโดยลักษณะความแข็งแรงจะมาจากตัวโครงสร้างของรถเลยก็คือจากตัวไม่ว่าจะเป็นแผงนะครับแผ่นกั้นรถหรือว่าฝากระโปรงรถก็แต่นะครับเป็นลักษณะของ exoskeleton นะครับที่เป็นโครงสร้างแข็งภายนอกเอ่อ exoskeleton เนี่ยจะต่างจากเราจะนึกถึงอย่างพวกแมลงก็ได้นะครับซึ่งจะมีเปลือกแข็งอยู่ด้านนอกนะครับอย่างปูอย่างเงี้ยนะครับจะถือว่ามี exoskeleton ซึ่งต่างจาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอย่างเช่นคนเรานะครับซึ่งจะมีนะฮะโครงสร้างแข็งที่อยู่ข้างในที่เป็นด้านใน skeleton ที่อยู่ด้านในนะครับที่บริษัท Tesla ดีไซน์ตัว Cybertruck ให้มีโครงสร้างที่แข็งเลยนะครับแข็งแรงมากเนี่ยอยู่ด้านนอกเป็นเปลือกแข็งด้านนอกนั่นเองนะครับโดยจะใช้วัสดุก็คือตัว Stainless Steel นะครับเกรด สามศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น Stainless Steel เกรดเดียวนะครับรุ่นเดียวกับที่ใช้ กับตัวยานอวกาศ Starship นะครับของบริษัท SpaceX นั่นเองอย่าลืมนะครับว่า ทั้งสองบริษัทมีเจ้าของคนเดียวกันก็คือคุณ Elon Musk นั่นเอง นะครับแล้วก็ Stainless Steel ที่นำมาใช้นะครับสร้างตัวโครงสร้างของรถเนี่ยจะมีความหนานะครับหนามากเลย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนแปด นิ้ว หรือเทียบเท่ากับ สามมิลลิเมตร สามมิลลิเมตรนี่หนามากนะครับ แข็งแรงมาก ด้วยความหนาขนาดนี้ทำให้กระบวนการผลิตรถยนต์ Cybertruck เนี่ย นะครับ โดยปกติเราจะนะครับนำแผ่น เหล็กหรือแผ่นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มาผ่านกระบวนการที่เรียกว่า stamping นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเป็นโครงรถ นะครับ แต่ว่าด้วยการใช้ stainless steel ที่หนาถึง สามมิลลิเมตรเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการผลิตด้วยวิธี stamping ได้ นะครับ การผลิตเนี่ยสามารถทำได้วิธีเดียวก็คือด้วยวิธีการงอหรือดัดนะครับ ดัดงอเรียกว่า bending เท่านั้นเอง แล้วก็จะดัดได้ตามตามแนวที่เป็นเส้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในลักษณะของโครงสร้างของ รถยนต์ Cybertruck เนี่ยก็เลยเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยม นะครับลักษณะเป็นเหลี่ยมแล้วก็แบนนะครับ เป็นมุมเนี่ยเป็นโพลีกอน นะครับ คล้ายๆกับนึกถึงเวลาเราพับกระดาษอย่างโอริกามิ นะครับของที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่เราพับกระดาษออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ นั่นเอง นะครับ ด้วยโครงสร้างแบบ exoskeleton เนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะกระจาย stress นะครับหรือความเค้นที่เกิดขึ้นภายในรถยนต์เนี่ยเวลาที่รับแรงต่างๆนะครับได้ดีดีกว่าโครงสร้างปกติทั่วไปนั่นเอง แล้วก็ยังทำให้มีนะครับพื้นที่ภายในเนี่ยนะครับมีปริมาตรเนี่ยมีพื้นที่ภายในที่ที่ใหญ่ขึ้นด้วย นะครับแล้วก็ตัว stainless steel เนี่ยมีความหนาที่มากขนาดนี้สามารถที่จะเรียกว่ากันกระสุนปืนได้เลยนะครับกระสุนปืนพกธรรมดาเนี่ยกันได้เลย แล้วก็หน้าต่างของตัวรถยนต์ Tesla เนี่ยก็ยังใช้กระจกนะครับที่เป็นกระจกกันกระสุนด้วย bullet proof นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับในเรื่องของนวัตกรรมของ Cybertruck นะครับตัวนวัตกรรมอันที่สองก็คือเรื่องของล้อแต่ละข้างนะครับสามารถที่จะปรับระดับความสูงได้นะครับโดยใช้ระบบอากาศนะครับเป็น Air Suspension ก็สามารถที่จะกระจายโหลดให้กระจายไปในล้อแต่ละล้อเนี่ยได้อย่าง นะครับเทียบเท่ากันนะครับหรือเท่าๆกันนั่นเอง ก็จะช่วยในการ balance รถนะครับเวลาที่จะวิ่งในถนนหรือว่าเส้นทางที่มีความสูงเนี่ยของถนนเนี่ยนะครับของพื้นเนี่ยไม่เท่ากัน นะก็จะช่วยกระจายแรงที่กระทำกับรถนะครับกระจายโหลดตรงนี้ได้ดีกว่า นะครับแล้วยังสามารถที่จะติดตั้งนะครับ solar roof นะครับ ตัวไว้บนหลังคาของตัวรถ Cybertruck ได้ด้วย ก็จะช่วยเพิ่มนะครับระยะทางในการในการขับรถ ตัว Cybertruck เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกถึง สิบห้า ไมล์นะครับ ต่อวัน ภายในตัวของรถยนต์ Tesla นะครับรุ่น Cybertruck เนี่ยก็ยังมีหน้าจอนะครับขนาดใหญ่เลย สิบเจ็ด นิ้ว นะครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยนั่งได้ถึง หก คน นะครับนั่งแบบสบายๆนะครับแล้วก็จะมีกล้อง นะครับซึ่งเป็น digital camera เนี่ยนะครับก็จะติดอยู่นะครับโดยจะไม่จะติดอยู่นะครับรอบคันแล้วก็จะไม่มีกระจกมองหลังนะครับก็คือจะมองจาก ตัวกล้อง digital camera นี่แหละนะครับแล้วก็ตัวแผงครอบ ของตัว Tesla นะครับแผ่น control เนี่ยตัว dashboard เนี่ย นะฮะก็จะทำมาจากวัสดุที่เป็นวัสดุ รีไซเคิลนะครับก็จะทำให้มีลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหินอ่อนนะครับ marble เพื่อความ หรูหรานะครับโดยซึ่งวัสดุที่นำมาใช้จะเป็นวัสดุประเภทวัสดุผสม composite มาจากวัสดุที่นำมารีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นกระดาษนะครับหรือว่าเปลือกไม้นะครับในธรรมชาติพวกนี้แล้วก็ผสมกับเรซินแล้วก็นำมาทำเป็นตัว dashboard ตัวนี้เอง ตัว ด้านหลังของบริษัท ของตัวรถ Cybertruck นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ หกจุดห้า ฟุตนะครับหรือประมาณ สอง เมตร นะครับแล้วก็จะทำเป็น slope นะฮะสามารถที่จะมีนะครับมี slope มีมีแผ่นที่จะเป็นแผ่นนะครับยื่นออกมาด้านหลังให้สามารถที่จะ จะนำรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยขี่ขึ้นไปนะครับข้างหลังก็ได้แล้วก็ยังมีหลังคานะครับซึ่งจะเป็นนะครับแผ่นเหล็กเนี่ย slate เนี่ยสามารถที่จะสไลด์ลงมาปิดนะครับก็เพื่อเพิ่มความนะครับในเรื่องของเอ่อ aerodynamics ให้กับตัวรถยนต์เวลาขับนั่นเอง นะฮะแล้วก็ยังมีลุกยังมีแสงไฟ แอล อี ดี นะครับติดอยู่รอบคัน นะครับแล้วก็ นะครับในตัว ด้านหลังเนี่ยนะครับในตัวภายในรถเนี่ยก็จะมีนะครับสามารถมีตัวปั๊มลม นะครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กไฟ นะครับเป็น outlet สำหรับไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์แล้วก็สำหรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้วยนะครับเป็นไฟแบบกระแสสลับ เอ ซี outlet นะครับเพื่อว่านะครับเวลานำไปใช้งานเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีเครื่องมือที่จำเป็นต้องเสียบไฟก็สามารถเสียบเข้ากับตัวรถ Cybertruck ได้เลยรวมไปถึงพวกเครื่องเครื่องมือที่ต้องใช้ลมนะครับที่ใช้ pneumatic ก็จะต่อเข้ากับตัวปั๊มลมที่อยู่ในตัว Cybertruck นี้ได้เลยเช่นกัน และนอกจากนี้นะครับรถ Cybertruck เนี่ยทางบริษัท Tesla ก็จะนำระบบ Autopilot นะครับเข้าไปใช้งานซึ่งระบบ Autopilot เนี่ยปัจจุบันเรียกว่าเป็นมาตรฐานของรถ Tesla ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ยังมีตัวระบบ Full Self Driving นะครับ เอฟ เอส ดี ซึ่งทาง Tesla เนี่ยให้ถือว่าเป็นระบบนะครับขับรถยนต์โดยอัตโนมัติก็คือคนขับเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนอกจากว่าเข้าไปนั่งแล้วก็นะครับเลือกเป้าหมายนะครับเลือกว่าจุดมุ่งหมายจุดหมายที่จะไปเนี่ยนะครับว่าไปที่ไหนแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆนั่นเองแล้วก็ให้รถยนต์เนี่ยนะครับขับไปเองโดยอัตโนมัติ นะฮะ ก็นะครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวของตัวรถยนต์ รถกระบะแห่งอนาคตนะครับ Cybertruck เราก็คงต้องมาดูนะครับว่าทาง Tesla จะสามารถทำได้อย่างที่นะครับได้ ได้ได้มาพูดคุยเอาไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบในเนื้อหาของดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ